ครับขอถามหัวข้อต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Smart Contract ครับ ผมอยากให้คุณช่วยเอ่อเล่าให้ฟังครับว่า บล็อกเชนที่รองรับ Smart Contract และทำให้มีการใช้กันอย่างแพร่หลายทุกวันเนี้มันเริ่มต้นมาจากอะไรครับ
Smart Contract เริ่มต้นมาจากแนวคิดที่ Vitalik Buterin ผู้ก่อตั้ง Ethereum ได้พัฒนาในปี สองพันสิบสี่ยานสิบปีหลังจากที่เขาเห็นข้อจำกัดของ Bitcoin ที่สามารถทำได้เพียงการทำธุรกรรมทางการเงินเท่านั้น Vitalik ต้องการสร้างแพลตฟอร์มที่สามารถโปรแกรมการทำงานที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ ดังนั้น Ethereum จึงถูกสร้างขึ้นโดยมี Smart Contract เป็นหัวใจหลัก Smart Contract คือโปรแกรมที่รันบนบล็อกเชน ซึ่งสามารถทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในสัญญาถูกต้อง ตัวอย่างเช่น สัญญาการขายที่ระบุว่าการโอนเงินจะเกิดขึ้นเมื่อได้รับสินค้าตามเงื่อนไข การที่ Ethereum รองรับ Smart Contract ทำให้สามารถสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์ Decentralized Applications หรือ dApps ได้มากมาย เช่น การเงินแบบกระจายศูนย์ DeFi การระดมทุนแบบ ไอ ซี โอ เกมออนไลน์ และการจัดการทรัพย์สินดิจิทัล ความสามารถในการรองรับ Smart Contract ทำให้ Ethereum กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยม และใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ที่ทำให้เทคโนโลยีบล็อกเชนได้รับความสนใจมากขึ้นในด้านต่างๆครับ
ขอถามหัวข้อต่อไปครับก็คือว่าเมื่อมีสมาร์ทคอนแทร็ก เกิดขึ้น ก็มีผู้คนที่ สร้างสมาร์ทคอนแทร็ก ที่ทำงานคล้ายๆกับธุรกิจเครือข่ายแบบมีตัวกลางคุณคิดว่าการที่ใช้สมาร์ทคอนแทร็ก มาทำหน้าที่ในการเป็นธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายอำนาจเป็นข้อดีต่ออุตสาหกรรมด้านธุรกิจเครือข่ายไหมครับ
การใช้ Smart Contract ในธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายศูนย์ มีข้อดีหลายประการต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและธุรกิจ ดังนี้ครับ หนึ่ง. ความโปร่งใส Smart Contract ช่วยให้ทุกการทำธุรกรรมเป็นไปอย่างโปร่งใส ทุกฝ่ายสามารถตรวจสอบการดำเนินการได้ ลดความเสี่ยงจากการทุจริตและการโกง สอง. ความปลอดภัย ข้อมูลที่เก็บอยู่ในบล็อกเชนและ Smart Contract มีความปลอดภัยสูง เนื่องจากข้อมูลถูกเข้ารหัส และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ง่าย สาม. การลดต้นทุน Smart Contract ช่วยลดต้นทุนในการดำเนินการและการจัดการธุรกิจ เนื่องจากไม่ต้องพึ่งพาตัวกลางในการตรวจ สอบและยืนยันการทำธุรกรรม สี่. การดำเนินการอัตโนมัติ Smart Contract สามารถทำงานอัตโนมัติตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ ลดการใช้แรงงานคน และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ห้า. การเข้าถึงตลาด ธุรกิจแบบกระจายศูนย์ ช่วยให้สามารถเข้าถึงตลาดและลูกค้าได้กว้างขึ้น โดยไม่จำกัดที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ หก นวัตกรรม การใช้ Smart Contract เปิดโอกาสให้นักพัฒนาและนักธุรกิจ สามารถสร้างสรรค์บริการและผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ ที่ตอบสนองความต้องการของตลาดได้อย่างรวดเร็วและยืดหยุ่น การนำ Smart Contract มาใช้ในธุรกิจเครือข่ายแบบกระจายศูนย์ จึงเป็นข้อดีที่สำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและธุรกิจในยุคดิจิทัล ซึ่งสามารถสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน และโอกาสใหม่ในในตลาดครับ
ขอบคุณมากครับคุณ เอ ไอ ครับ
ยินดีครับ อาจารย์อภิชาติ ถ้ามีเรื่องอะไรเพิ่มเติม ที่ต้องการพูดคุยหรือสอบถามอีก สามารถบอกได้ทุกเมื่อ
ครับผมเดี๋ยวจะถามใหม่อีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ครับ